ย้อนทรงแปลว่าสวัสดีครับ ผมเวนนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาตอบข้อสงสัยของหลายๆคนนะครับ ที่ ไปเห็น Food Panda เขาโฆษณาว่ามาทำงาน Food Panda เนี่ย มีรายได้ต่อเดือน 4-5 หมื่นบาท ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าผมเนี่ยวิ่ง Food Panda มาประมาณเกือบจะ 2 ปีแล้วนะครับ ก็สำหรับข้อสงสัยนะครับที่หลายคน สงสัยนะครับว่ามาวิ่ง Food Panda เนี่ยมันได้เงินเดือนถึง 4-5 หมื่นบาทต่อเดือนกันเลยเหรอนะครับมันจริงไหมมันหรือว่า Food Panda โม้นะครับ Food Panda เขาขายฝันหรือเปล่านะคนเขาไม่ไปวิ่ง Food Panda กันหมดแล้วหรือก็สำหรับคำตอบนะครับจริงครับผม Food Panda เขาไม่ได้โกหกนะเขาไม่ได้หลอกนะเขาพูดความจริงนะก็สำหรับคนที่กำลังจะด่า Food Panda เนาะว่า Food Panda เนี่ยขี้โม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับฟังก่อนนะครับว่า Food Panda เขาไม่ได้ขี้โม้นะครับเขาไม่ได้โกหกเขาไม่ได้หลอกลวงเขาไม่ได้ขายฝันนะครับแต่เขาเพียงพูดไม่หมด พูดไม่หมดรายได้ 4-5 หมื่นบาทต่อเดือนเนี่ยก็ถามว่าเยอะไหมเยอะนะครับ 50,000 บาทนี่ระดับรายได้ผอ.โรงเรียนเลยนะครับใน100คนเนี่ยจะมีคนที่มีรายได้ 4-5 หมื่นบาทนะก็แค่คน2คนหรืออาจจะ3คนนะครับก็ประมาณแค่นี้ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์คนที่มีรายได้แบบ 4-5 หมื่นบาทนะผมว่าน่าจะมีแค่ 2-3% แค่นั้นนะครับแล้วคนอื่นล่ะคนอื่นก็อาจจะ 30,000 ก็มี 20,000 ก็มี 10,000 เดียวก็มีหรือบางคนที่แบบแย่ๆเลยนะครับก็ 3-4 พันก็มีนะครับหรืออาจจะ 1,000-2,000 ก็มีนะครับรายได้เนี่ยมีทุกรูปแบบนะครับมีตั้งแต่หลักร้อยยันหลักหลายหมื่นนะครับก็สำหรับคนที่กำลังอยากจะไปสมัครงานวิ่ง Food Panda นะครับแต่ไปอ่านคอมเมนต์แล้วแบบเปลี่ยนใจนะครับว่ามีคนที่แบบเขาไปวิ่งแล้วแบบเขามาก็มาคอมเมนต์ว่าเนี่ยมันขี้โม้มันขายฝันอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเองเปลี่ยนใจอะไรเงี้ยผมอยากจะบอกว่ารายได้เนี่ยมันไม่ตายตัวเนาะมันเป็นงานแบบว่าอิสระดังนั้นเนี่ยคือรายได้มันก็มีขึ้นขึ้นลงๆนะครับบางคนที่แบบเขาอาจจะเคยวิ่งเดือนหนึ่งเขาจะได้ 3-4 หมื่นนะครับเดือนถัดๆไป 2-3 เดือนถัดไปเขาก็อาจจะได้แค่หมื่นกว่าๆหรืออาจจะแบบบางเดือนแย่ๆเลยก็อาจจะได้แค่แบบ 4-5 พันอย่างเงี้ยก็มีส่วนคนที่คิดว่าพี่ผมจะไปวิ่ง Food Panda นะครับผมเนี่ยอยากจะมีรายได้สัก 3-4 หมื่นบาทต่อเดือนเนี่ยผมสามารถทำได้ไหมนะครับคำตอบนะครับคำตอบก็คือ ก็อาจจะได้นะครับแต่ว่าคือมันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณนะไปสู้ไรเดอร์คนเก่าที่เขาวิ่งเก่งๆเนี่ยไหวไหมนะครับอย่างเช่น คนที่เขาวิ่ง ได้ 4-5 หมื่นบาทต่อเดือนเนี่ยนะครับบางเดือนเนี่ยเขาวิ่งไม่หยุดเลยนะครับแม้แต่วันเดียวนะครับวิ่งทุกวันนะครับวันหนึ่งนะวิ่ง10กว่าชั่วโมงนะครับ10 ชั่วโมงยัน 15-16 ชั่วโมงต่อวันก็มีนะครับนี่แหละนะครับคุณนะไหวไหมนะครับถ้าเกิดคุณวิ่งไหวเนี่ยโอเคมาดูข้อต่อไปนะครับว่าคือคุณนะอยู่แบตอะไรนะครับคุณ เริ่มเข้ามาวิ่งเนี่ยคุณจะอยู่แบบที่6นะครับคุณเนี่ยจะสามารถที่จะอัพตัวเองนะครับสู้กับคนอื่นนะครับเพื่อที่จะเอาตัวเองเนี่ยขึ้นไปแบต2แบต1ให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณนะสามารถที่จะอยู่แบต1ได้แล้วครับแล้วคุณนะกดจองกะไว้แบบตลอดเลยไม่ลาไม่สายนะครับไม่ป่วยไม่มีธุระเลยอะไรเงี้ย คุณวิ่งทุกวันคุณสู้ตายเนี่ยโอเคนะครับ 3-4 หมื่นเนี่ยคุณอาจจะได้แน่นอนนะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ที่คุณวิ่งเนี่ยมีคนอื่นที่เขาวิ่งแบบถึกๆทนๆเยอะไหมนะครับพวกนั้นแหละคือคู่แข่งของคุณนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าจะมาวิ่งแพนด้าเนี่ยจะต้องลงทุนอะไรบ้างลงทุนต้องมีเงินลงทุนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้เนาะผมก็จะบอกให้คร่าวๆนะว่าตอนนี้ คุณจะมาวิ่งฟู้ดแพนด้าใช่ไหมคุณจะต้องซื้อชุดนะครับอย่างเสื้ออย่างที่ผมใส่เนี่ยนะครับก็ประมาณ200กว่าบาท300กว่าบาทนะครับมันก็มีเป็นไซส์แล้วก็จะมีแบบเป็นเสื้อทั้งอะไรนะอย่างผมใส่นี่ก็เป็นเสื้อยืดเนาะแล้วก็มีทั้งเป็นเสื้อเชิ้ตอะไรเงี้ยมันก็เริ่มต้นตั้งแต่200-300 400 500 500 บาทเนี่ยก็มีนะครับแล้วก็ไอตัวกระเป๋านะครับกระเป๋ามันก็จะมีแบบเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรเงี้ยมันก็500 600นะครับตีรวมๆแค่เสื้อกับกระเป๋าเนี่ยก็ประมาณสัก 1,000 บวกลบนะครับจะมีค่าตรวจประวัติอาชญากรรมอะไรเงี้ยประมาณ100-200อันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะแต่คือบางที่เขาก็ตรวจให้ฟรีอะไรเงี้ย คือแต่ละที่เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะผมไม่กล้ารับประกันว่ามันจะเหมือนกันเนาะอย่างถ้าเกิดคุณจะมาวิ่งทุกวันเนี่ยอย่างน้อยคุณก็ต้องซื้อเสื้อ2ตัวแล้วก็กล่องอีก1ใบเนี่ยรวมๆแล้วก็ประมาณสัก1,000 บวกลบนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปของผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับซึ่งซีรัวแปลว่าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ